สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเยาวลักษณ์ ชื่นจิตรา เลขรหัส สองสี่ห้า ประสบการณ์ในการฝึกนะคะ ก่อนที่จะฝึก ดิฉันจะเป็นคนคิดนู่นคิดนี่อยู่ตลอดเวลา อารมณ์ก็จะขึ้นลงลงอยู่เรื่อยๆ วิธีฝึก ดิฉันจะจับภาพพระและบริกรรมอยู่ตลอดเวลา บางวันก็มีหลุดบ้างเผลอบ้าง แต่พอนึกขึ้นได้ ก็จะกลับมาจับภาพพระและบริกรรม และจะขอบารมีขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า และแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรอยู่เรื่อยๆค่ะ พอหลังปฏิบัติแล้ว จิตใจเปลี่ยนไป เป็นคนนิ่ง สงบมากขึ้น จิตใจเยือกเย็นมากขึ้น จะพูดอะไรหรือจะทำอะไร ก็จะใช้สติมากขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ